คุณผู้ชมคะครูอินดี้พาลุยวันนี้นะคะ ลุยทุกทุ่ง ลุยทุกที่ ลุยทุกสวน มาลุยกันที่ไปฟาร์มก่อนค่ะ พูดคุยกับเกษตรกรคนเก่งท่านนี้ ที่รักในเรื่องของงานด้านการเกษตรนะคะ น้องอาร์มค่ะ สวัสดีค่ะน้องอาร์ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้คุยกับเจ้าของเจ้าของฟาร์มเลยนะคะ น้องอาร์มไปฟาร์มก่อนเกิดขึ้นมาได้ยังไงบ้าง และมีปณิธานยังไงบ้างในเรื่องของการทำการเกษตร
เกิดขึ้นมาจากผมต้องการที่จะ เป็นตัวอย่างใน คนรุ่นผมอะครับว่าถ้าทำงานประจำด้วยแล้วอยากออกมาทำเกษตรเนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างมีข้อจำกัดยังไงบ้างมีอะไรบ้างที่ควรระวังแล้วถ้าทำสำเร็จ จะทำยังไงต่อต่อยอดยังไงต่อโดยการนำไปขายให้มันได้ผลผลิตที่ดีครับ
ค่ะ
คือผมอยากจะนำตรงเนี้ยทุกขั้นตอนในที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยมาแบ่งปันผ่านทางเพจไปฟาร์มก่อนคือให้ทุกคนได้เห็นกันเพื่อ
ค่ะ
ผมต้องการที่จะลด ลดความเสี่ยงสำหรับคนที่ คือออกจากงานประจำมาเลยโดยที่ขาดการวางแผนขาดการเตรียมตัวแล้วออกมาเลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงครับเพราะว่าบางทีบางคนมีครอบครัวมีภาระรายจ่ายที่มันแตกต่างกัน
อืม ค่ะ
ครับ
น้องอาร์มเองทำไปฟาร์มก่อนมาถึง ห้า ปีแล้วนะคะ เรียนรู้เรียนถูกเรียนผิดแล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา จนณวันนี้ในฟาร์มมีผลิตผลอะไรบ้างคะ
ตอนนี้หลักๆแล้วจะเป็นฝรั่งกิมจูครับ
ค่ะ
เป็นตัวค่อนข้างเป็นตัวชูโรงหน่อยคือที่สามารถที่จะผมรู้สึกว่ามันนำออกไปขายได้แหละ
อ่า
ครับผม
จากที่ไม่เคยมีพื้นความรู้เลย
ใช่ครับเรื่องเกษตรนี่ผมเริ่มจากศูนย์ได้เลย
ค่ะ
เริ่มจากศูนย์ก็ว่าได้ครับ
อืมแล้วก็ไปเรียนรู้ที่ไหนมาบ้างคะความองค์ความรู้
มีจากศูนย์กสิกรรมมาบเอื้องของอาจารย์ยักษ์ครับแล้วก็ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆก็จะเป็นที่ดูบ่อยๆจะเป็นคนกล้าคืนถิ่น
ค่ะ ค่ะ
ครับของดรเกลิก
อาแต่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำ
ใช่
แล้วประสบการณ์ทุกอย่างจะเกิดขึ้นด้วยตัวของเราเองเรียนรู้เรียนถูกเรียนผิดหาวิธีการแก้ไขนะคะวันนี้อยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านบ้างในเรื่องของการทำการเกษตร
คือการเกษตรเป็นเรื่องของการลงมือทำจริงๆครับบางที ในขนาดในพื้นที่ของบ้านของเราเนี่ยบางจุดเนี่ยมันยัง ให้ความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
ทั้งๆที่มันเป็นพื้นที่บ้านของเราแท้ๆนี่เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะครับทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ต้องลองทดลองลงมือทำดูก่อนให้มันรู้จริงๆครับแล้วก็ ค่อยออกมาทำแบบเต็มตัวเมื่อเรามั่นใจแล้วเราจะเกิดความกังวลน้อยลง
อืม
ครับ
ณวันนี้เราก็ยังเดินไปด้วยกันกับเรื่องของงานประจำแล้วก็อาชีพอาชีพเสริมเกษตรด้านนี้ด้วยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่สนใจเข้ามาศึกษาดูเพิ่มเติมได้ยังไงอีกบ้างคะ
ใช่ สามารถทักเข้ามาในทางเฟซเพจ Facebook ก่อนก็ได้ครับ ชื่อเพจว่าไปฟาร์มก่อน สามารถเข้ามาถามก่อนว่าถ้าเกิดอยากมีความตั้งใจอยากจะเข้ามาคุยกันจริงๆ ใช้คำว่าเข้ามาคุยกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
เข้ามาคุยกันเพื่อแบบปรึกษาหาความรู้กันแลกเปลี่ยนความรู้กันเนี่ยสามารถทักเข้ามาได้ที่เพจไปฟาร์มก่อนครับ
อืมน้องอาร์มเองมีความสุขยังไงบ้างณวันนี้พอเราได้ค้นพบในสิ่งที่เราชื่นชอบ แล้วก็ใช้ต้นทุนเดิมที่เรามีอยู่ก็คือผืนแผ่นดินของบรรพบุรุษแล้วมาทำการเกษตร มีความสุขยังไงบ้างครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ทำให้มันเกิดกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวครับแบบโดยเฉพาะพ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยบางทีเห็นภาพเขาเก็บฝรั่งด้วยกันช่วยกันห่อช่วยกันอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออนี่เป็นความสุขที่บางทีเราทำงานในเมืองเราเราไม่เห็นมันจุดนี้
ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่ามันจะยิ่งดีไปกว่านี้ถ้าเราสร้างงานเกษตรบนพื้นที่บ้านเกิดของเรา
ค่ะ
แล้วมันจะเห็นภาพที่ญาติพี่น้องพ่อแม่เนี่ยมาช่วยกันทำงาน
อืม
มันมัน happy
ค่ะ
มากกว่าจริงๆครับ
โอ้โหนี่คือแรงบันดาลใจที่ได้รับจากเกษตรกรท่านนี้นะคะ ไปฟาร์มก่อนที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พร้อมๆกับน้องอาร์มค่ะ สัปดาห์หน้าจะไปกันที่ไหนติดตามกันให้ได้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ
ครับ